ซากุระกำลังกินน้ำนะคะท่านผู้ชม เขาดีขึ้นแล้วค่ะกำลังกินน้ำ น้องกำลังกินน้ำอยู่นะคะ กินน้ำดีขึ้นแล้ว กินน้ำ ได้ แต่กำลังกินยาอยู่ค่ะยายังไม่หมด แม่เหนือบอกว่ายาน้ำยังไม่หมด แต่ดีขึ้นแล้ว จะไปเล่นละ ไปละ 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 นี่ <laughs> ยังหน้าก็ยังไม่สดใสแต่ว่า น้องดีขึ้นแล้วนะคะนี่กำลังเล่นอยู่ค่ะ กำลังเล่นอยู่ เขาก็จะไปเล่น กำลังเล่นอยู่หันมองแม่หันมองแม่เห็นแม่ถ่าย จะดูอะไรลูกดูอะไร อันนั้นมันไม่น่าดูอันนั้นก็อาหารที่เปลือก อันนี้ไง ถุงอาหารของหนูเนาะถุงอาหารของหนู หนูกินอาหาร หนูชอบอาหาร อันนี้ <laughs> เขาชอบ อาหารแมวเลียเนี่ย ทิวลิปกับ ทิวลิปกับซากุระน่ะชอบอาหารแมวเลีย เขาก็จะ เล่นไป เขาก็เดิน เล่นไป รอบรอบบ้าน รอบรอบบ้าน <laughs> ตกใจแล้วลูกนะ หนูจะเดินไปไหนลูกจะเดินไปเที่ยวไหนเออ เขาก็จะไป ตามรอบรอบ บ้าน คือเขาดีขึ้นแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวก็แม่แม่นี่ก็ฝาก ท่านผู้ชมช่วย กดติดตาม น้องซากุระและ บ้านเฉาก๊วยบ้านแม่นีด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ฝาก เป็นกำลังใจให้น้องซากุระด้วยนะคะ กำลังเดินกลับค่ะ ไม่ไปค่ะ <laughs> เหมือนจะไปก็ไม่ไป เดิน <laughs> ตาม ตามแม่ แม่ก็ตามไม่ทันลูก <laughs> ตามไม่ทันลูก ลูกก็เดิน เขาดีขึ้นค่ะ เขาดีขึ้นแล้วค่ะ ไปอย่างที่หมอพูด ซากุระ ซากุระดีขึ้นแล้วนะคะ น้องดีขึ้นแล้ว ได้กินยา แต่น้องชอบอาหาร อาหารแมวเลียค่ะ ท่านผู้ชม เขาชอบมาก อาหารแมวเลียไปแล้วนะคะ จะไปเล่นละ จะไปเล่นละ ไปแล้วค่ะ ที่เดิมอีกค่ะ ที่เดิมที่เคยสงสัยค่ะ ไปแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวแม่พาไปดูใกล้ๆ เขาจะไปดูอะไรตรงนั้น เขายังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ ยังสงสัยอยู่ ยังคุยคุยสงสัยอยู่ค่ะ ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าดูอะไรลูก เห็นอะไรลูก เห็นอะไรลูก หนูเห็นอะไร ดู เขายังสงสัยอยู่ค่ะท่านผู้ชม ยังสงสัยอยู่ว่าข้างในมีอะไร <laughs> เอาละ เล่นละ เล่นละ <laughs> เล่นค่ะ เขาเล่นอยู่ค่ะ โอเค เขาเล่นอยู่เนาะ เอา เอา เอาเล่นอะไร เล่นอะไรคะลูกอะไรคะ ซากุระเล่นอะไร ซากุระมีความสุขพอสมควรค่ะ ท่านผู้ชม มีความสุขพอสมควร หลังจากที่กินยากินอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ยายังไม่หมดนะคะ ท่านผู้ชม ยายังเหลืออยู่ แต่ความร่าเริงก็เริ่มกลับมาแล้วค่ะ นี่เขาก็สงสัยตรงนี้ ทุกครั้งก็จะมาตรงนี้ค่ะ ทุกครั้งน้องก็จะมาตรงนี้ ไม่รู้สงสัยอะไรชอบตรงนี้มากเลย นอนแล้วค่ะ เห็นแม่นั่งก็นอนแล้ว น้องนอนแล้ว <laughs> นอนแต่ก็เริ่ม ดีขึ้นอย่างที่แม่พูด อ่ะ แต่มุมเนี้ยดูเหมือนจะเขาชอบ เวลาแม่ถ่ายคลิปเขาก็จะมาตรงนี้บ่อยๆตรงนี้ มันเป็นที่โปรดเขาซะแล้วโอ้นี่ไงพี่เขามาหา นี่ไงพี่ทิวลิป พี่ทิวลิปเข้ามาหา นี่พี่พี่ทิวลิป พี่ทิวลิปเข้ามาหาน้องค่ะนี่เขาจะมาเล่นกันแล้วลูก เอาเล่นกันซะลูกเล่นกันซะอ่ะ นี่แต่เขาจะไม่ค่อย เข้าหาแม่นีไงเขาก็เลย นู่นเขาก็เลยจะไปทางนู้นแหละ แต่เขาเห็นน้องเขาเล่นอยู่เขาอยากมาหาน้องเขา นี่ เขาจะมาไหมเอาคอยดู เอาแม่ไม่ซูมเข้าไปใกล้ให้เขาดูว่าเขาจะมาเล่นกันไหมนู่นเขาอยู่ริมนู้น ทิวลิปเขาอยู่ริมนู้นเขาอยากเขาอยากเล่นกับน้องเขาไงน้องเขานอนอยู่ตรงนี้ เขาอยากเล่นเนี่ยอย่างที่แม่พูดนะแต่ความไม่ชินกับแม่ไงเขาก็เลยนู่นเขาก็เลย นู่นไปนอนไปแอบอยู่ตรงนู้นเขาก็เลยไม่กล้ามาเล่นด้วยกันจริงๆนี่เขาอยากเล่นด้วยกันมากเลย เพราะว่าเขาจะเป็นคู่ซีมากๆที่ทิวลิปกับซากุระนี่โอ้เป็นคู่กันเลย เป็นคู่กันเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่แม่มาหาเล่นกับน้องเพราะว่าแม่นีเป็นคนถ่ายไง ถ้าถ้าไม่เหนือถ่ายนะ ทิวลิปมา ทิวลิปมาหาน้องเลยนี่ไง นอนอยู่เพราะว่า เพราะว่ามีชินกับแม่นีก็เลยแบบ ยังไม่เข้าหานี่น้องก็อยู่ตรงนี้ น้องอยู่ตรงนี้น้องยังเล่นแต่เพราะน้องก็ชินแม่นีไง น้องชินแม่นียังไงน้องก็ชินแม่นี อยู่ตัวเดียวตัวเดียวนี่เลยชินกันมากรักกันมากนนเนาะ รักกันมาก <laughs> รักกันมากรักกันมาก นี่เห็นไหม มาหมอบแล้ว มาหมอบแล้วมาหมอบใกล้ๆแม่นีแล้วโอ้โห มาหมอบใกล้ๆแม่นี ทิวลิปนู่นทิวลิปแอบอยู่นู่น เดี๋ยวนะ จะให้ดูทิวลิป ทิวลิป ทิวลิปนอนอยู่นี่ นี่ไงทิวลิป ทิวลิปอยู่นี่ทิวลิปอยู่นี่ ทิวลิป <laughs> นี่น้องทิวลิปนะ <laughs> ทิวลิป นี่เล่นเหมือนกันแต่ว่าคือแม่มาอย่างที่แม่ว่าปกตินี่จะเล่นด้วยกัน ปกติจะเล่นด้วยกัน <laughs> แต่ที่ไม่มาก็เพราะ เพราะไปละ ไหน ไปไหนละ นู่นไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปกันละ โอเค เดี๋ยวแม่จะพา ดูมะม่วงแม่เหนือเนาะ ดูพาแม่ดูมะม่วงแม่เหนือเขาเขาปลูกมะม่วงกำลังเป็นลูก เดี๋ยวจะพา พามาดูมะม่วงแม่เหนือ มันกำลังจะเป็นลูก มะม่วงปลูกหน้าบ้านค่ะ นี่มะม่วง มะม่วงกำลังเป็นลูกค่ะ นี่ไงมะม่วงแม่เหนือเขากำลังเป็นลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ปลูกหน้าบ้านเลยนะคะเนี่ยมะม่วง กำลังเป็นลูกต้นไม่ใหญ่เพราะมันเป็นมะม่วงที่เรา ซื้อกิ่งตอนมานะคะ นี่นี่ นี่สามลูกเลย สามลูกเลย แล้วลูกไปไหนละ อ๋อ ไปไหนแล้วลูกๆหายไปไหนแล้ว ลูกๆหายไปไหนแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ดอกไม้นะ ดอกไม้ กุหลาบมันก็เริ่ม จะตูมนี่มาแล้วน้องมาแล้วอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมเลยเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ น้องก็เริ่มสดชื่นแล้วนะคะ เริ่มสดชื่นแล้วนะคะ